นี่อายุมิปลอดภัยดีนะบอเป็นหยังค่ะเคนจิขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้ย มันแค่จีมึงมาบักอายุมิเสียงไงก็พอกูอีกเสียงมึง
lightkira channel สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel วันนี้อยู่เกม Among Us ครับผมก็เพื่อนตายควายรมส้มตอนนะครับที่เสียไม่ได้นะครับพูดคุยแล้วก็ไปช่วยกันเลย
เหมือนเดิมถ้าผมเป็นผีผมไม่ฆ่าเร็วแบบนี้
หนูอยากเป็นผีขอเป็นผี
อ่ะ มา คนอีกแล้วเมื่อกี้ไวจัดได้โฆษณารอบเดียวเองโถ่แตกไวเขาเรียกว่าแตกพ่าย มันจะมีผีที่ชอบตามคนนะ เดี๋ยวนะเขาจะรีบฆ่าใครไหม จริงๆผมก็พูดไม่ได้แต่ว่ามันจบแมตช์ไปแล้วแล้วค่อยว่ากันถ้าเกิดผมสงสัยผมจะรีบพูดเลย แล้วกันนะใช่ไม่ใช่แต่ผมพูดให้ฟังก่อนแล้วกันว่าผมเนี่ยสงสัยใคร เห็นปะ ถ้าจ่าต้องเปิด ใครที่อยู่ในนั้นเทพบ๊อบ จ่าอยู่นี่ บ๊อบอยู่นี่น้องอันอยู่นี่2-2ไม่ได้2-2ไม่ได้ฟุกเปิดสวยฟุกสวย2-2ไม่ได้ทุกคน2-2ไม่ได้เดี๋ยวตาย มันต้องไปทำ quest ที่มันไม่นานนี่ quest นานหมดเลย ไอ้เหี้ยตามกูทุกคนที่ไป ที่อื่นไปไหนก็ไป ไป ไปไหนก็ไปไปเลยไปอย่าตามจะตาม ไปทุกคนไปทำงาน ทำงานไปทำงานไปทำงาน เอา
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
เขาไม่ได้เล่น
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมขอความเป็นธรรมให้ธรรมะด้วยครับ
ครับผมขอความเป็นธรรมครับ
ลุงหนึ่งครับ
ครับ
ทำไมลุงหนึ่งไม่วิ่งไปช่วยเพื่อน
ทำไมต้องไปช่วยคนมันมีกี่คนจ่าเริ่มต้นเกม
แล้วทำไมลุงหนึ่งต้องอยากจะหันกลับมาฉกผมเจตนามันชัดเจนมาก
เพื่อนเมื่อกี้ใครสวนกับเราวะ
ผมหันไปโฉกเพราะจะรู้ว่าคุณไปหรือคุณไม่ไป
มันมีคน
หรือคุณจะตามผม
วิ่งกลับมาสวน
เอาง่ายๆโอเคข้อมูลน่าสงสัยใช่แต่ไม่ใช่แน่นอนที่ผมจะฆ่าธรรมะ ถ้าเอาคดีธรรมะไม่ใช่ผมถ้าสงสัยในการกระทำของผมสงสัยได้แต่ไม่ใช่ผม
เอาคดี
1,000,000%
ก่อนเอาคดี
ต้องเป็นฆาตกร
จำไม่ได้
คนใดคนหนึ่ง
งั้นผม วางดาวไว้ที่หัวลุงหนึ่งหนึ่งดาวก่อน
ได้
สืบต่อไป
น้องมีทาเก้นอยู่กับใครน้องมีทาเก้นอยู่กับใคร
หนูยังไม่มีข้อมูลเลยหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง ห้องแอดห้องออฟฟิศห้องแอดมินห้องอะไรสักอย่างออฟฟิศข้างล่าง
พี่แซม ผม
ตรงกลาง
พี่แซมบอกข้อมูลเรื่องศพอย่างพี่ผมยังไม่ได้ยินเลย
ไม่เดินตามได้อาลูก้าถ้าอาลูก้าไม่ฆ่าเบียร์
แซมเป็นคน report ศพใช่ไหม
ศพอยู่ตรงไหนพี่ผมอยากรู้
ศพมันอยู่ตรงไหนก่อน
ศพอยู่ตรงไอ้เนี่ยเสาทางจะไปเสาซ้ายอ่ะก็คือ
หนูไม่ได้ไปฝั่งซ้ายเลยหนูอยู่ตรงกลางตลอด
เดี๋ยวดิเสาขวาคนมันเยอะ
เยอะจริงแต่ผมไปถึงคนแรกเสาขวา
ผมมาเดินไปคู่ไปเลยกับเทพบ๊อบเลยเดินคู่กันไปเลยแล้วผมก็เจอศพสีน้ำตาลนอนแองแองอยู่นะ
มันแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีคนหนึ่งสวน
ใช่มีคนสวนแต่ผมจำไม่ได้ว่ะผมจำสีไม่ได้ใครวะ
ตัดเทพจ่าไปได้เลยเทพจ่าไม่น่าสวนพวกคุณไป
ไม่ใช่
แล้วก็ตัดธรรมะด้วย
เทพลุงอยู่กับใคร
ผมอยู่ห้องคนเดียวอยู่หลังเทพจ่าห้องขวาสุดเลย
โอเคถ้างั้นสองคนนี้ตัดไปก่อน
เทพจ่าอยู่กับใครนะ
ผมอยู่กับลุง
น้องอันยืนอยู่ตรงเสาอะกับใคร
ตอนแรกมีพี่ฟุกยืนอยู่ตอนแรกหนูตามพี่บ๊อบแต่พี่บ๊อบไม่ให้หนูตามหนูก็เลยไปหา
คุยกันยังไงไม่ให้ตาม
ก็รู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวนะจ่าอยู่กับลุงใช่ป่ะฟุกอยู่กับน้องอันผมอยู่กับไอ้บ๊อบ
เฮ้ยน้องบีทาเก้นชัวร์
เอ้าแล้วจะหนูได้ไง
ฮะ
เอ้า ผิดคนแล้ว
สองคนนี้แปลกๆว่ะ
เพราะว่าผมว่า
สองคนนี้แปลกๆว่ะดำกับขาวเนี่ย
ดำกับขาว
ระวังตัวไว้นะลูกเกอร์ ไปทำงาน อาลูก้าโหวตตามเลยว่ะ ลูก้าฆ่ากูแน่ เทพจ่าอยู่ไปทำไปเทพจ่าผมจะเฝ้าให้ ผมจะรอ report ให้เทพจ่า คุณจะไม่ตายอย่างเดียวได้ นอกจากคุณไปกับมันอ่ะนะ โอเคผมทำบ้างแล้ว สว่างแล้วทำงานได้ นะเทพจ่าจะตามผมจะให้ชัวร์ว่าใช่ผมหรือเปล่า หรือมันจะฆ่ากูเองกูก็ไม่รู้นะนี่นะ <laughs> ผมต้องไปทำ ผมต้องไปทำ จบเดี๋ยวจ่าบอกลุงหนึ่งชื่อใจหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะลุงหนึ่งชื่อใจที่บ้ากูสิเลยผมเช็คศพระหว่างทางก่อนนะ อาลูก้าอาลูก้าอาลูก้าแน่นอน อาลูก้าแน่ๆ อาลูก้าผมว่าอาลูก้าดูนะอาลูก้าฆ่าผมแน่ดูนะ อาลูก้าฆ่ากูแน่ อาลูก้าฆ่ากูแน่ เทพจ่าอยู่ผมหน่อยสวยเทพจ่าสวยเทพจ่า เทพจ่ามันจะสืบกูไปช่วยทำงานด้วยนะไม่รอดนะ รอผมต้องอยู่กับเทพจ่าไว้ ผมต้องเฝ้าระวังเทพจ่าไว้ เฝ้าระวังเทพจ่าไว้ไปเทพจ่าเรามา ผมอยู่กับคุณมาคุณจะทำงานใช่ไหมผมเฝ้าให้ไปเทพจ่าผมเฝ้าให้ไป ไม่ต้องห่วงเลยผมอยู่คุณเองเทพจ่า ก็มาดิวะ นี่สิงลากแม่งเลยถ้ากล้าฆ่าก็กล้าดิเอาฆ่าดิสิงให้ดูเลยนี่สิงเอาดิฆ่ากันทุกคนดิเอามาดิเอาดิ คุ้มกันเลย
ปานินต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่อาลูก้าในรอบนี้
ผมเห็นปานินต่อหน้าต่อตาเลยตรงห้อง security เขาปาดคอเทพแสน
ไม่ช็อต ปานินไม่ช็อต
ผมคิดว่าเป็นปลา
ฮัลโหล
ปลาอยู่คนเดียวตลอดแบบไม่กลัวใครไม่กลัว
แล้วผมเดินตามเทพแซมตลอดแล้วมาคาดกันไอ้ตรงช่วงห้อง security
ขยันมากไม่กลัวใครแล้วก็
เขาฆ่าได้ทีละสองเลยเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่พวกเราเลยนะ
แล้วก็ไม่ใช่อันด้วยเพราะว่าได้
เห็นสองศพรอบนี้สองศพมันไม่ใช่คนเดียวฆ่าแน่ๆ
ต้องเป็นปลายูกับฟลุก
not me ไอเดินตามเทพแซมตลอด
ผมสงสัยสีส้มกับสีชมพู
ผมก็สงสัยสีส้มกับสีชมพู
ผมวอดปลายูไอในใจปลายู
เดี๋ยวผมต้องขอฟังน้องปากัดก่อนปากัดจะแก้ต่าง
มีอะไรจะแก้ต่างไหมแต่เมื่อกี้มันเต็มตาเลยนะ
อ่ะแก้ต่างยังไง
ปลายูไม่น่าเชื่อ
เอาที่ใจพี่
เอ้าพูดขนาดนี้
นี่ไง
นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาแล้วพูดแบบนี้น้องอันก็ใจเสียดิทำไงต่อดีนะน้องอันคิดแล้ว
ไม่ใช่หนูไม่ได้เป็นพี่อยู่กับหนูเลย
อยู่กับหนูพี่
ไม่หนูอยู่กับพวกพี่เลยพี่หนูจะอยู่กับพี่บ๊อบพี่บ๊อบก็ไม่อยู่กับหนู
พี่บ๊อบตายไปแล้วอ่ะโดนเพื่อนหนูค่ะ
ก็เขาไม่อยู่กับหนูเขาเลยตาย
หนูจะบอกอะไรให้นะหนูเป็นคนฆ่าพี่บ๊อบเองแหละ
เขาไม่อยู่กับหนู
งั้นก็โหวตตัวเองสิครับ
เรียบร้อย
ชนะ
เหลืออีกหนึ่งอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ถ้าเราชวนเราต้องตามไปตามน้องอันไปเลย เทพจ่า เอาดิเอาดิเอาน้องอัน <laughs> ทำตัวเอาจังไดค่ะน้องอันนะคะ เอาจังไดค่ะเอาจังไดค่ะเอ๊ะทำการอยากการอยากงานปะคะเทพจ่าจะรอกดปุ่มใช่ไหม งั้นทุกคนเฝ้าเทพจ่านะผมจะไปทำ quest ผมจะกลับมาผมขอตัวลาแป๊บหนึ่ง น้องอันจะฆ่าผมแล้วน้องอันตามผมแล้วน้องอันตามผมแล้วน้องอันจะฆ่าผมแล้ว อาจจะกล้าไปแล้วโอ้อันจะอยู่นี่ว่ะเฮ้ยแอบมองแอบมองแอบมอง
ผมรู้ลุงคิดเหมือนผม
ครับผมคิดว่าเลยพี่
โลโลลุงคิดเหมือนผม
มันไม่ไปกับหนูหนูจะทำ quest
ผมคิดว่าฟลุก
เอ้าไม่ฟุกไม่หรอ
หนูว่าพี่ฟุกเพราะพี่ฟุกเดินตามหนูพอหนูจะทำท่าจะไปจริงๆอันนี้หนูพูดจริงๆหนูไม่โกหก
คุณคิดดีๆนะครับถ้าเขาเป็นผีด้วยกันเขาจะทะเลาะกันเพื่อเอาผีออกหนึ่งคนทำไมล่ะคะ
น้องอัน
น้องอันถ้าบอกว่าหาคนไปทำ quest ใช่ไหมพี่ออกไปคนนึงนะน้องอันตามมาแป๊บนึงน้องอันก็ตาม
อยู่อีกฝั่งนึงอะลุงหนูก็พาลุงทำจึ๊ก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 ให้ลุงพาไปอะ
ตึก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 
เอ๊ะหรือเทพจ่าเป็นวะแต่ไม่ฆ่าวันนี้เป็นฆาตกรมือสาบเปล่าเทพจ่า แต่ไม่ได้ใช่ไหม
เป้าสะอาดหรือเปล่า แต่น้องอันเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้กับปานินแล้วนะ
พี่ฟุกนั่นแหละเดินตามหนู พี่ฟุกนั่นแหละ
เป็นเหรอ
เอ้างางงางง
พี่ฟุกหนูบอกพี่ฟุก
งาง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 ง
คอยดูคอยดูคอยดู
อ้าว
ไอ้เหี้ยพวกมันโดดโจะ กับจ่า โอ้โหดูมันโชว์ ดูมันโชว์วันละ8 รอบไปเนี่ย โชว์อ้าว
เจอช็อตนี้กูเกลียดเล่นเลย กูออกเลย กูออกเลย
โคตร epic
กูออกเลย เจอช็อตนี้เข้าไปกูกดออกเลย
อาลูก้าอย่างน้อยเราต้องขึ้น victory มันโดนลุมโชว์ขนาดนี้ละ
กูขี้เกียจเล่นเลย
จะว่าที่มันเพื่ออะไร อาลูก้า มันไม่เกรงกลัวต่อสายตาพวกเราเลยไอ้เหี้ยโชว์วันละ8 รอบโอ้โห ไอ้เหี้ยโดดโชว์ไปท่าลงสวยเนี่ย
ไม่ใครเชื่อหนูเลย
เก็บคอกอเข่าแล้ววะ
ผมต้องการให้เธอล็อกแปดหน้าแตกเพราะเหตุนี้นะ ภารกิจผมสำเร็จแล้ว
เพื่อนรักทำไมเพื่อนรักทิ้งผมอย่างนี้
คือ น้องปานินอ่ะไม่เข้าใจผมเว้ยผมแบบมันโดดหลุมโชว์ผมหลายรอบแล้วแต่ผมอ่ะผมจะไปกดที่โต๊ะอ่ะหลายรอบแล้วแต่ผมไม่ทำน้องปานินอ่ะมาฆ่าผมเฉยเลย
จริง
ว่าจะเป็นผีคนที่สาม
ไม่เห็น
แล้วเพื่อนรักเพื่อนรักไม่วิ่งตามเพื่อนรักไม่ปกป้องผมเลย
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ยังจบเลยยังจบเลยอุตส่าห์อดเลยคือแบบคอนเทนต์กูจะเป็นผีคนที่สามกูจะปั่น
เหมือนไอบอกแล้วว่าเป็นฟลุก
หนูไม่เห็น
มันโดดโชว์ต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยเก็บคองอเข่าอย่างสวยเลยตอนลง
คืออาลูก้าเป็นเยอะจัดจนไม่มีใครเชื่ออาลูก้าแล้ว
เห็นไหมหนูกึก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 ให้พาไปทำ quest อ่ะ
ยังจบเลย
อย่างชอบ
เอาเครดิตหนูไม่ดีตรงไหนหนูก็เอาพี่บานินออกเหมือนกัน
น้องอันน้องอันน้องอัน พี่
ไม่ต้องลูก
ยังไม่ได้พูดเลย โอเคครับวันนี้ขอตัวจะจบเพียงที่ก่อนแล้วกันหากใครถูกใจชอบใจคลิปนี้อะไรไงคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสุวีดัตสวัสดีครับผม